ทุกคนฮะ นี่ก็เป็นช่วงที่วูดดี้จะขอรีวิว Subaru Crosstrek ปี สองพันยี่สิบสี่ นะฮะ วูดดี้ก็จะมาให้ทุกคนดูสภาพของรถนะฮะ ก็ เป็น standard ของ Subaru นะฮะ ก็จะมีปุ่มมากมายนะฮะ นี่ก็เป็นปุ่มซอสเพื่อจะกดเลือกเพลงหรือว่า Radio Apple Pay นะฮะ โทรสายเข้าสายออกนะฮะ หรือว่า Voice Command นะฮะ ซึ่งเขาสามารถสั่งงานด้วย voice ได้นะ
Please say a command.
Show me weather in Chicago.
Okay, showing the weather for Chicago.
เนี่ยนะฮะ น้องก็โชว์สภาพอากาศนะฮะ ในชิคาโกวันนี้นะฮะ ซึ่งอากาศวันนี้ก็ หกสิบหก ฟาเรนไฮต์ทุกคน ส่วนตรงแผงหน้าจอตรงนี้นะฮะ บอร์ดของเขานะฮะ วูดดี้ชอบมากนะฮะ บอกว่าเราเนี่ยขับรถความเร็วเท่าไหร่แล้ว เป็นตัวเลขนะฮะ ซึ่งรถคันเก่าของวูดดี้จะเป็นระบบเข็มเท่านั้นนะฮะ ซึ่งเราบางทีก็กะไม่ถูกนะฮะ ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นเลขดิจิตอลให้วูดดี้เลยนะฮะ ถ้าเรากดนี่ตรงนี้นะฮะ เขาก็จะสามารถเปลี่ยนว่าเฮ้ยเราเหลือน้ำมันในถังเท่าไหร่นะฮะ ตอนนี้กี่โมงแล้วนะฮะ สภาพอากาศข้างนอกเป็นยังไง แล้วก็สามารถที่จะบอกได้ด้วยนะฮะว่าตอนนี้ยางรถของเราเป็นอย่างไรบ้างนะฮะ ซึ่งตอนนี้ก็อยู่ที่ สามสิบห้า เอ็ม พี จี ทั้งสี่ล้อนะฮะ ซึ่งเป็นอะไรที่วูดดี้ชอบมากๆนะฮะ เพราะรถคันเก่าวูดดี้ไม่ได้มีระบบอย่างนี้นะฮะ ก็ไม่รู้ว่าตอนนี้ยางรถเป็นอย่างไรบ้างนะสภาพ กระจกข้างนะฮะ ก็จะสามารถละลายน้ำแข็งได้ด้วยระบบอัตโนมัตินะฮะ ซึ่งสะดวกสำหรับคนที่อยู่เมืองหนาวอย่างวูดดี้นะฮะ ในเมืองชิคาโกอย่างนี้นะฮะ ส่วนใหญ่ในหลายๆรุ่นนะฮะ ก็จะเป็น four wheel drive นะฮะ ก็จะขับเคลื่อน สี่ ล้อนะฮะ สิ่งที่วูดดี้ชอบเกี่ยวกับ Subaru คันนี้นะฮะ ก็คือว่าฟีเจอร์ในระบบความปลอดภัยนะ ระบบการแจ้งเตือนต่างๆนะฮะ ซึ่งข้างหน้าเนี่ยจะมีกล้องสำหรับเขาเรียกว่า pre-collision system นะฮะ ซึ่งเป็นระบบป้องกันการชนนะฮะ ซึ่งถ้าหากเกิดอุบัติเหตุนะฮะ รถก็จะเบรกเองอัตโนมัติ กระจกข้างนะฮะ ก็จะมีระบบป้องกัน Blind Spot Detection อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ซึ่งบางทีเนี่ยเรา อาจจะไม่เห็นรถที่อยู่ข้างหลังเรานะฮะ แต่ว่าระบบของรถคันนี้จะบอกเลยนะว่าเฮ้ยมีรถอยู่ข้างหลังนะฮะ หรือว่าเรากำลังถอยหลังเนี่ย ระบบของรถก็จะบอกนะว่ามีรถผ่านมานะ ให้เราเบรก หรือว่าถ้าเราไม่เบรกรถก็จะทำการเบรกโดยอัตโนมัตินะฮะ อย่างหิมะตกอะไรเงี้ยนะฮะ ซูบารุก็จะมีสมรรถนะในการขับเคลื่อนถนนที่วิบาก สามารถที่จะขับเคลื่อนได้ในสถานการณ์ที่ลำบาก ถนนที่มันขรุขระอะไรเงี้ยนะฮะ และชอบความที่น้องมีซันรูฟทุกคนซันรูฟก็ ทำให้รถเนี่ยรู้สึกว่าปลอดโปร่งและก็สว่างขึ้นนะฮะ แต่หลายคนก็จะบอกว่าการที่รถมีซันรูฟเนี่ยเป็นอะไรที่จะมีปัญหาน้ำหยดหรือว่า leaking น้ำซึมอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ก็จะทำให้รถมีปัญหามากกว่านะแล้วก็ไม่ค่อยได้ใช้นะฮะ ซึ่งชิคาโกอากาศหนาวส่วนใหญ่นะก็คงเปิดปีหนึ่งก็ประมาณ สามสี่ เดือนเท่านั้นนะฮะ ส่วนกระจกวูดดี้ชอบนะฮะที่สามารถบอกทิศทางได้นะฮะว่าเรากำลังไปทางไหนนะฮะซึ่งตรงนี้บอกว่าเรากำลังไป north ก็คือไปทางทิศเหนือนะฮะทุกคน รถของเขานะฮะมีระบบแจ้งเตือนนะว่าถ้ารถข้างหน้าขยับเขยื้อนนะฮะ เขาก็จะบอกมีเสียงแจ้งเตือนว่ารถข้างหน้า รถข้างหน้าขยับแล้วจ้ะอะไรอย่างเงี้ยพวงมาลัยเขาหักให้เราขับรถตรงๆนะ หรือว่าจะมีเสียงเตือนตลอดถ้าเราขับรถกินเลน หน้าจอประมวลผลของเขามันใหญ่นะฮะ เราสามารถที่จะ connect กับโทรศัพท์ Apple Pay เป็นแบบ wireless ได้นะฮะ ไม่ต้องมีสาย ใช้ Google Map หรือว่า Apple Map ได้นะฮะ อย่างไปที่ทำงานหรือบ้านเราก็สามารถที่จะกดแล้วก็สามารถที่จะ start route กลับบ้านได้อะไรเงี้ยนะฮะ แล้วก็ชอบความที่แบบว่า connect กับ Apple Pay นะ เราก็สามารถที่จะเลือกเล่นเพลงได้เลยนะฮะ ชอบความที่เขามี Car Info เขาจะบอกว่า รถของเราเนี่ยมันมีข้อมูลอะไรบ้างนะฮะ อย่างเช่น maintenance อย่างเงี้ย คือการที่จะซ่อมบำรุงเขาก็จะบอกเลยว่าเราต้องเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเมื่อไหร่ air filter อะไรยังไงเมื่อไหร่นะฮะ หรือว่ายางรถนะฮะ ซึ่งเป็นอะไรที่ Woody รู้สึกประทับใจมากนะ เพราะว่าเราไม่สามารถที่จะรู้ว่ารถเราจะอะไรยังไง เราขับเป็นก็เก่งแล้วอย่างนี้นะฮะทุกคน และนี้ก็จะเป็นแผงแอร์นะฮะ ซึ่งเราสามารถที่จะใช้หน้าจอ Control ตรงนี้สามปุ่มกดที่เป็น Physical ตรงนี้ได้นะฮะ ก็จะมีแบบพวก Roadside Assistance นะฮะ หรือว่าตั้งโปรแกรม Make Appointment เพื่อที่เราจะไปเจอช่างที่ศูนย์ได้นะฮะ เพื่อที่จะเข้าไปดู service อะไรเงี้ยนะฮะ ส่วน media เราก็สามารถที่จะเลือกได้นะครับว่าเราจะฟังเพลงจากไหนจาก Apple Pay ยู เอส บี ที่เราจะ กด connect กับรถกับโทรศัพท์มือถือได้หมดนะฮะ เลือก manage device ได้เลยนะทุกคน ซึ่งวูดดี้ชอบอะไรที่เป็น touch screen มากนะ บางคนถ้าไม่ชอบอะไรที่เป็นทัชสกรีนก็อาจจะรู้สึกแบบเฮ้ยไม่ไม่โอเคกับตรงนี้นะฮะ ส่วนวูดดี้รู้สึกว่ามันดูทันสมัยมาก Vehicle Hold อันนี้วูดดี้ชอบมากเลยนะฮะ ถ้าเรากด Vehicle Hold อะไรเงี้ยไว้เนี่ย เวลาเรากดเบรกเงี้ยนะฮะ เราก็สามารถที่จะปล่อย ปล่อยเท้าไม่ต้องกดเบรกอยู่ได้ตลอดเวลานะฮะ ซึ่งเป็นอะไรที่วูดดี้ชอบมากๆนะฮะ ปุ่ม start รถหรือว่าดับรถนะฮะ ซึ่งไม่ได้ใช้เป็นกุญแจทั่วไปนะ เขาก็จะเป็นกุญแจที่นี่เป็นอย่างนี้แล้วนะฮะ เป็นกุญแจ รีโมทประมาณนี้นะฮะ ส่วนซันรูฟนะฮะก็เป็นของเสริมที่เราไม่ค่อยได้อยากได้นะ แต่ว่าวันที่เราไปดูรถเนี่ยพี่จอร์จอยากได้ซันรูฟนะฮะ ซึ่งเวลาเราเปิดมันก็จะมีอยู่สองปุ่มนะครับ ถ้าปุ่มนี้ก็จะ เปิดเฉพาะ ข้างหลังเบาๆนะฮะ ก็จะมีร่องตรงนี้เบาๆ แต่ว่าถ้าเราอยากจะเปิดแบบทั้งหมดนะ ก็จะมีปุ่มเปิด ได้ทั้งหมด เนี่ยนะฮะ ก็ สามารถที่จะรับ สภาพอากาศหรือว่า บรรยากาศภายนอกได้นะฮะ ซึ่งวันนั้นฝนตกทุกคนแล้ววูดดี้ก็เปิด ซันรูฟไว้นะฮะ แล้วก็ไม่รู้ว่าปิดหรือเปล่านะ ตอนนั้นประมาณเที่ยงคืนแล้วฝนตกกลางคืน ต้องลงมาดูรถว่า เฮ้ย ลืมปิดหรือเปล่านะนะ เพราะรถใหม่เราก็กังวลนะทุกคน ตรงนี้นะฮะก็จะมี เอส โอ เอส หรือว่า Info ที่เราสามารถที่จะกดเป็นเหมือน Roadside Assistance หรือว่าเกิดเหตุด่วนเหตุร้ายอย่างเงี้ยนะฮะ เราก็สามารถที่จะติดต่อกับศูนย์ซูบารุได้นะฮะ ใต้กระจกตรงนี้นะฮะก็จะเป็นรีโมทให้เราเปิดปิด การาจหรือว่าลงประตูลงจอดรถอย่างเงี้ยได้นะทุกคน รถในเมืองหนาวนะฮะก็จะมี heated seat หรือว่าเบาะนั่งที่มีการปรับอุณหภูมิได้นะ เราสามารถที่จะเลือก ร้อนแบบ high หรือว่าร้อนแบบต่ำอุ่นๆได้นะทุกคน เบรกมือนะฮะก็จะเป็นปุ่มเล็กๆตรงนี้ ตรงนี้ก็สามารถที่จะวางขวดน้ำได้สองขวดนะฮะทุกคน ยู เอส บี ซี ยู เอส บี ก็เป็นแบบ หัวจุกอะไรเบาๆอย่างนี้ตรงนี้นะฮะ อันนี้ก็แผงตรงนี้ตอนซื้อมาไม่มีนะฮะ เราซื้อมาจาก Amazon เพื่อที่จะ แบ่งเป็นเป็นชั้นๆไปนะ แต่ที่จริงแล้วถ้าได้รถมาก็จะเป็น ที่ใส่ของลึกๆเลยนะฮะ คือใส่น้ำได้เลยอะแบบนี่คือขวดน้ำนะ เราใส่ไว้ข้างในอย่างนี้ได้เลย ซึ่งเขาก็ออกแบบมาโอเคเลยนะ ว่าวูดดี้ชอบอะไรที่มันไม่ลึกเท่าไหร่นะ ไม่อยากล้วงลึกเท่าไหร่ ก็เลยซื้อมา ตรงนี้ก็เป็นเกะนะฮะ สามารถใส่ของได้ อันนี้ก็เป็นคู่มือของ Subaru นะฮะ เรายังไม่ได้เปิดดูเลย ส่วนตรงนี้ก็สามารถวางขวดน้ำได้นะฮะหนึ่งขวด ตรงนี้ก็จะมี ปุ่ม control ของเรานะฮะไว้ล็อกรถ unlock รถนะฮะเปิดกระจกนะฮะ กระจกก็จะเปิด นะฮะเปิดปิดกระจกทางข้างหน้าข้างหลังนะฮะหรือว่าจะ ล็อกไม่ให้มีใครเปิดปิดกระจกก็ได้นะสามารถที่จะควบคุมได้ตรงนี้นะทุกคนข้างหลังนะฮะถ้าใครนั่งข้างหลังเนี่ย อันนี้ก็จะต้องคาดเข็มขัดตลอดนะถ้าเราไม่คาดเข็มขัดน้องก็จะร้องเตือนนะฮะว่าเฮ้ยคนข้างหลังไม่ได้คาดเข็มขัดนิรภัยนะฮะส่วนหน้าจอก็จะบอกนะว่าเราเปิดประตูรถหรือว่าเราปิดประตูไม่สนิทนะซึ่งเป็นอะไรที่ มีการแจ้งเตือนเยอะนะฮะรถใหม่ๆอย่างนี้ ส่วนประตูของรถนะฮะเวลาล็อกเนี่ยเราสามารถที่จะจับอย่างเงี้ยนะฮะแล้วเขาก็จะ unlock รถเราได้เลยทุกคนไม่ต้องหยิบกุญแจออกมานะฮะเดี๋ยวเราจะลอง ล็อก เนี่ยรถล็อกแล้วนะทุกคนแต่ถ้าเรามาจับ เขาก็จะ unlock ให้เรานะฮะก็สามารถเปิดได้เลย อ๋อลืมบอกไปอันนี้ก็จะเป็น ที่ปรับเบาะข้างๆนะฮะสามารถ ย้ายไปข้างหน้าข้างหลังเอนเบาะได้นะฮะตรงนี้นะฮะส่วน heated seat ก็มีแค่สองเบาะนะก็เป็นสภาพของห้องข้างหลังนะนั่งสบายอยู่นะข้างหลัง นะฮะเบาะก็จะเป็นสีแบบมีความเหลืองๆดำๆนะฮะทุกคนก็จะไม่ได้เป็นเบาะหนังนะฮะ ข้างหลังมีที่ชาร์จแบตโทรศัพท์ได้สองแบบ ยู เอส บี กับ ยู เอส บี ซี นะฮะ แล้วตรงนี้ก็สามารถที่จะใส่ของได้เบาๆนะทุกคนเนี่ยนะฮะก็สามารถที่จะหยิบแล้วก็ เป็นที่วางแขนได้ วางใส่น้ำกระป๋องน้ำอะไรเงี้ยนะฮะได้เลย ข้างหลังตรงนี้นะทุกคนก็เขาก็จะมีลวดลายเหมือนแบบเป็นที่กันกระแทกของเขานะฮะก็จะเป็นรูปภูเขาเป็นน้ำไปนะฮะวูดดี้ชอบ bumper ข้างล่างมากเลยนะฮะเป็นพลาสติกนะฮะก็รู้สึก มันดูเซ็กซี่มากเลยตูดน้องนะฮะเดี๋ยวให้ดูก็จะมีสภาพที่แบบกว้างอยู่นะเรารู้สึกว่ามันใหญ่อยู่ อันนี้ซื้อมาเองนะฮะจาก Amazon เพราะว่ารุ่นที่วูดดี้ซื้อเขาบอกว่ามันไม่ได้มาด้วยนะฮะแต่ว่าดันมี ดันมีพรมเพิ่มมานะฮะ ซึ่งตรงนี้ก็เป็นเขาเรียกว่าอะไรเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นแบบที่รองนะฮะซึ่งข้างใต้นี้ก็จะมีลูกล้อสำรองนะฮะก็จะมีเนี่ยฮะลูกล้อลูกล้อสำรองอยู่ข้างล่างนะเครื่องไม้เครื่องมือ ตรงนี้ก็เป็น เขาบอกว่าไว้สำหรับคนที่เลี้ยงน้องหมานะไว้จะวางจานน้องหมาได้อย่างเงี้ยนะฮะหรือว่าวางพวกกระติกน้ำอะไรอย่างเงี้ยนะฮะทุกคน เนี่ยแหละฮะก็เป็นสภาพของข้างหลังนะฮะเบาะนี้พับได้นะฮะพับแล้วก็สามารถที่จะสามารถวางของได้เยอะขึ้นนะฮะสำหรับคนที่กำลังย้ายบ้านใช้รถในการแบบว่าขนของอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็ แต่ข้อเสียของกระจกนะฮะ ซึ่งวูดดี้อาจจะไม่รู้ก็ได้ เวลาจอดนะ เราไม่อยากให้ใครมาโดนกระจกเรา เราก็ต้องพับเองนะฮะ และสิ่งที่วูดดี้ชอบก็คือข้างบน ข้างบนนี้นะฮะ ก็จะมีแบบว่าเป็น rack ที่สามารถที่จะวางแบบพวกคายักเรือคายักหรือว่าวางของได้ข้างบนนะ สามารถใส่ rack ได้อีกนะ เป็นรถบรรทุกข้างบนได้อีก ซึ่งวูดดี้ชอบมากเลยความแบบปีนเขาอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ วูดดี้นะฮะรถคันนี้ก็สูงขึ้นมาอีกนิดนึงนะฮะ ก็สามารถเห็นถนนแล้วก็ผู้ใช้รถใช้ถนนได้อย่างดีนะฮะ ซึ่งรถเก่าที่วูดดี้เคยได้ใช้อยู่ก็จะรู้สึกว่าน้องจะเตี้ยกว่านะฮะ ซึ่งสำหรับน้องซูบารุคันนี้ก็ราคา สองหมื่นเก้าพัน นะฮะ เป็นมือใหม่แล้วก็ วูดดี้เอารถไปเทรดนะ ก็เลยได้ราคาในการเขาเรียกว่าอะไรผ่อนรายเดือนที่ไม่หนักเท่าไหร่นะฮะ เพราะว่ารถ Toyota Corolla ไอ เอ็ม ที่ Woody ไปเทรดเนี่ยได้ราคาถึง หนึ่งหมื่นสามพัน เหรียญนะฮะ ก็ทำให้น้องเนี่ยลดลงไป หนึ่งหมื่นสามพัน เหรียญนะฮะ จาก สองหมื่นเก้าพัน ก็ลดไปอีกนะฮะทุกคน และ ตัวซูบารุนะฮะก็จะมี Starlink นะฮะ สามารถที่จะ ซื้อ ฟังก์ชันเสริมอันนี้ได้นะ เพื่อที่จะสั่งงานรถทางโทรศัพท์มือถือนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นการสตาร์ทรถนะฮะ จี พี เอส เพื่อที่จะดูว่ารถเราอยู่ตรงไหนนะฮะ มีการตรวจดูได้นะฮะ ถ้ามีการขโมยรถขึ้นมาเราก็สามารถที่จะใช้ Starlink เนี่ย หยุดรถได้ด้วยนะฮะ ก็สามารถที่จะ track รถ สั่งงานจากโทรศัพท์มือถือเราเข้าไปที่รถได้ด้วยนะฮะ ส่วนถ้าหากเราจะถอยหลังนะฮะ เข้าเกียร์ถอยหลังปุ๊บ จอนะฮะ ก็จะแสดงผลว่ารถเรานะฮะจะจอดได้ อย่างตรงหรือว่าไม่ตรงนะฮะ รุ่นนี้นะฮะก็เป็นรุ่นพรีเมียมนะฮะ ซึ่ง trim ของ Subaru Subaru Crosstrek ปี สองพันยี่สิบสี่ ก็จะมี Base มีพรีเมียมนะฮะ มี Sport แล้วก็ Limited นะฮะ ซึ่งของวดอเป็นรุ่นพรีเมียม ซึ่งวดอรู้สึกชอบรุ่นพรีเมียมมากกว่านะฮะ เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นสีแล้วก็ออปชันของเขามันกลางๆดีนะ ซึ่งไปดู Base มาเรารู้สึกไม่ชอบ Base นะ รู้สึกว่า Base มัน basic ไปหน่อยนะฮะ ส่วน Limited กับ Sport เรารู้สึกว่าทุกอย่างมันเกินความจำเป็นนะ ข้อเสียของ Subaru Crosstrek ก็ยังมีให้เห็นนะ ไม่ว่าจะเป็นสมรรถนะของเครื่องยนต์นะ ที่เขาบอกว่าอาจจะไม่เพียงพอนะ หรือว่าการออกตัวออกแรงอาจจะไม่สะใจนะ ไม่ได้แบบเร็วขนาดนั้นนะฮะ แล้วก็เขาบอกว่ามันเป็นรถที่ สูงนะฮะ บางคนไม่ชอบรถสูง ซึ่งสำหรับวูดดี้รู้สึกว่าเออมันดีและสะดวกมากกว่านะ เรามองเห็นอะไรในถนนท้องถนนได้ดีกว่านะฮะสำหรับการทำงานของ map หรือว่าแผนที่นะวูดดี้ว่าโอเคนะฮะ รู้สึกว่ามัน stable อยู่นะฮะ Toyota ราฟ โฟร์ กับ Toyota Cross ที่วูดดี้ไปดูนะ จอของเขามันไม่ได้ ไม่ได้ใหญ่ขนาดนี้นะฮะ มีหลายคนที่พูดมานะว่าหน้าจอของ Subaru นะฮะมันไม่ได้เสถียรขนาดนั้นนะ คือหมายความว่ามันอาจจะมีการ delay หรือว่าไม่ได้แบบ real time อ่ะ บางทีกดปุ๊บแล้วมันอาจจะแบบไม่ได้ใช้งานได้เลยสักทีเดียว หรือว่าระบบการสั่งงานอาจจะมีการรอนะ ซึ่งสำหรับ Woody มันก็ไม่ได้ delay สักเท่าไหร่นะฮะทุกคนว่าสมมติจะไปเพลงเนี่ย มันก็เปลี่ยนได้เลยอะไรเงี้ย หรือจะไปที่โทรศัพท์ก็เปลี่ยนได้เลยนะฮะ มันไม่ได้ช้าขนาดนั้นนะฮะ หรือว่าจะสั่งเปิดแอร์อะไรเงี้ย มันก็สามารถที่จะ real time อยู่นะ อืม แต่ว่าคนที่ไม่ชอบระบบสัมผัสก็ยังมีจุดให้เราสามารถ สัมผัสได้โดยตรงอะไรเงี้ยนะ เป็นปุ่มโดยตรงก็ยังมีอยู่นะฮะทุกคน มันก็ไม่ได้แบบ หายไปเลยซะทีเดียวนะฮะ รู้สึกว่ารถเขานุ่มนะฮะ smooth แล้วก็ เขาบอกว่าภายในนะฮะ เวลาคนขับบนไฮเวย์เนี่ยเขาบอกว่ามันจะมี เสียงลมนะฮะ หรือว่าเสียงเครื่องยนต์ดังนะฮะ ซึ่งสำหรับวูดดี้ใช้มาประมาณ สอง อาทิตย์แล้วนะ ก็รู้สึกว่ามันไม่ได้มีปัญหา เรื่องเอ่อเสียงขนาดนั้นนะฮะทุกคน ราคาของ Subaru เขาก็จะขึ้นอยู่กับสภาพของ trim จะเอาตัว base หรือว่าจะตัวพรีเมียมนะฮะ หรือว่าจะเอาตัวที่เป็น trim ที่สูงขึ้นมานะฮะ และออปชันเสริมที่ Woody ชอบที่สุดนะฮะ ก็คือการสั่งงานจากโทรศัพท์ของเราผ่านแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า My Subaru นะฮะ ซึ่งแอปพลิเคชัน My Subaru เนี้นะฮะ ก็จะเป็นแอปพลิเคชันเสริมที่ Woody ต้องซื้อเพิ่มนะฮะ ซึ่งราคา หนึ่งร้อยสี่สิบห้า เหรียญนะฮะ แล้วก็มีอายุการใช้งาน สาม ปีนะฮะ ใช้โทรศัพท์นะฮะในการที่จะเป็น Remote Start นะฮะ หรือว่าล็อกรถ unlock รถนะฮะ ได้ด้วยนะฮะ บีบแตรนะฮะ เปิดไฟนะฮะ เราสามารถที่จะดูได้เลยว่า รถของเราเนี่ยจอดไว้ตรงไหนนะฮะ เป็น จี พี เอส ได้นะฮะ สามารถสั่งงานเสียงได้ ที่จะดูว่าสภาพของรถในตอนนี้นะฮะ มีอะไรที่เราจะต้อง concern หรือว่าต้องเข้าไปดูเป็นพิเศษหรือเปล่านะครับ เช็คว่าน้ำมันจะหมดไหมนะฮะ หรือว่ายางรถเป็นยังไงนะฮะ มีไมล์เท่าไหร่แล้ว มีสภาพของรถเป็นยังไง น้ำมันเต็มไหมนะฮะ รถมีปัญหาไหมนะฮะ สภาพของรถมีอะไรเป็นพิเศษหรือเปล่านะฮะ ทางแอปพลิเคชันก็จะแจ้งเตือนนะฮะ ซึ่งนี่นะฮะก็จะเป็นแอปที่สามารถที่จะ ควบคุมรถได้จากโทรศัพท์ของเรานะ สักวันหนึ่งถ้าสมมติมีเหตุที่ไม่คาดฝันนะฮะ เช่นรถของเรามีใครขโมยหรือว่า เอารถไปนะฮะ เราสามารถที่จะ ตามติดตามขโมยได้นะว่ารถอยู่ตรงไหน แล้วก็สามารถที่จะหยุดรถไม่ให้รถนะวิ่งได้นะฮะทุกคน เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะฮะว่าถ้าเราจะ ลองสตาร์ทรถจากโทรศัพท์นะฮะ รถจะเป็นยังไงนะฮะ ซึ่ง ว่าเราจอดรถไว้วันนี้ น้องจอดอยู่ตรงหน้าบ้านนะฮะ ตรงนั้นนะฮะ น้องอยู่ตรงนั้นนะฮะทุกคน เดี๋ยวเราก็จะ ลองสตาร์ทรถนะฮะ จากข้างบนอาร์วดีกดสตาร์ทรถแล้วนะฮะ รถก็อยู่ข้างล่างตรงนั้นนะฮะทุกคน ก็ในแอปก็จะบอกว่ารอนิดนึง อ่า นาน น้องก็ ทำการสตาร์ทแล้วทุกคน ซึ่งแหมน่ารักมากเลยนะฮะ หรือว่าถ้าเราจะ ลอง climate preset ตรงนี้ก็ได้นะ แต่ว่า Woody ยังไม่ได้เซตนะฮะ อันนี้ก็ถ้าจะให้หยุดก็ เราก็หยุดได้นะ รถก็จะดับ ดับแล้วนะทุกคน ส่วนข้อเสียของรถนะฮะที่หลายๆคน คอมเมนต์มาแล้วก็จากประสบการณ์ของ Woody นะฮะก็คือว่าตอนขับในไฮเวย์นะฮะเราอาจจะได้ยินเสียงลมปะทะกับรถเนี่ยดังนิดนึงนะฮะซึ่งสำหรับ Woody ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะฮะและอันดับสองก็คือถ้าเทียบกับพวกไฮบริดแล้วนะฮะหรือรถใหม่ๆน้องอาจจะไม่ได้ประหยัดน้ำมันขั้นเทพนะฮะก็คือว่า ถ้าจะพูดถึงความประหยัดน้ำมันก็จะกลางๆนะไม่ได้แบบโอ้โหประหยัดน้ำมันมากเลยอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแต่ถามว่า โอเคไหมสองอาทิตย์กว่าๆทีนึงเติมน้ำมันนะฮะก็ถือว่าโอเคนะฮะเราไม่ต้องใช้น้ำมันพรีเมียมนะใช้น้ำมันถูกนะฮะก็ถือว่าเป็นการรีวิวรถครั้งแรกเลยนะฮะทุกคนก็ถ้ามีอะไรตกหล่นก็สามารถคอมเมนต์คุยกันได้นะฮะถ้าผิดพลาดประการใดวูดี้ก็ต้อง ขอโทษด้วยนะฮะก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่กำลังมองหารถในอเมริกานะฮะหรือว่ามอง Subaru อยู่แล้วนะฮะแล้วไม่รู้ว่า Subaru Crosstrek เนี่ยเขามีออปชันเสริมอะไรอะไรยังไงบ้างนะฮะอันนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับคนที่มาดูคลิปนี้นะฮะสำหรับใครที่หลงเข้ามาในช่องของวอดอก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะฮะเป็นกำลังใจให้วอดอในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะฮะสำหรับคลิปนี้วูดดี้ต้องไปก่อนแล้วสวัสดีจ้าบ๊าย